สวัสดีครับ วันนี้ทางจอบแนมอีสานนะครับ พาเข้าสวน blackberry นะครับ วันนี้ไม่ได้พาเก็บผลเนาะจะพามาขุดหนอนะครับ นี่ก็เป็นอุปกรณ์นะครับ แล้วก็กระถาง ให้ดูอันนี้ก่อน น่ากินไหม <laughs> ดูดิ พอเขาสุกมาแล้วแบบผลเขาจะใหญ่มาก ใหญ่กว่านิ้วโป้งอีก เดี๋ยวไปกินหมอนมาเมื่อกี้ มือเปื้อนนะครับ เดี๋ยวเราไปดูหน่อ หน่อ blackberry นะครับนี่เหมือนกับตัวเนี้ย แบบนี้เราสามารถขยาย ขยายพันธุ์ได้นะ ก็คือขุดหน่อ นี่เขาอาจจะอยู่ใกล้ต้นแม่หน่อย เราก็ต้องระมัดระวังหนึ่งหน่อ หน่อเล็ก หน่อเล็กก็เอาได้ สอง ก็ได้สองต้นแล้วเนี่ย นู่นอีกทางนู้น มีอีกหลายหน่อ เดี๋ยวไปขุดเลย ตัวนี้ได้ไหม <laughs> หอยทาก อุ้ย นี่นะครับ สามหน่อ เดี๋ยวไปดู ทางนู้น โอ้ อันนี้สวยอยู่นะเนี่ย หน่อนี้ อ้าว ไปไหนกันมาเนี่ย พวกเนี้ย สี่เนาะดู สองสมุน ชวนกันไปเล่นดีแท้ๆ บ้านไม่ค่อยอยู่นะ ไปเที่ยวไหนมา ไอตัวนี้ก็เที่ยวเก่ง หืม ตัวเล็กกว่านะแต่ไปชวนเพื่อนนี่ เพื่อนอยู่นู่นไอ้บาวไอ้ไตตัน ไตตันมานี่เร็ว มาปลูกต้นไม้ช่วยพี่เร็ว เร็ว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  ขี้ดื้อ อันนี้ยังหน่อเล็กๆนี่ก็ได้ ได้เหมือนกันนะครับ พยายามขุดลึกๆก่อนนะเพราะว่า มันเราไม่รู้ว่ารากเขามันถึงไหน กี่ต้นแล้วเนี่ย หลายต้นละห้าหกต้นอ่ะเราไปดูที่อื่นต่อ อันนี้ วิธีการขยายพันธุ์ได้หลายวิธี ตอนก็ได้นะครับแยกหน่อ ปักชำที่เป็นรากนะครับ หรือว่าจะเป็นทำการ เพาะเนื้อเยื่อ แต่นี้ในส่วน มันออกเยอะ ก็ใช้วิธีการ ที่เราสะดวก เดี๋ยวเราค่อยมา ผสมดิน เขาจะเกิดจากหน่อรากเห็นไหมเนี่ย ก็จะมันก็จะแตกมาอย่างเงี้ย เกือบสิบต้นแล้วมั้งเนี่ย เยอะ ก็จะมีมาเรื่อยๆ นี่นี่ หน่อเล็กๆนี่ อันนี้คือเอาไปปลูกได้หมด เพราะส่วนมากผมจะชอบหน่อแบบเนี้ย มันจะไม่ค่อยตาย ถ้าหน่อใหญ่แล้วบางทีมันอาจจะแบบ ตายได้เพราะมัน มันแห้งอะไรเงี้ย อากาศ ทำไมมัน ไม่ขาด ดูดิ รากเขา รากใหญ่ เอื้อ นี่นะครับ อันนี้ดิน ก็เป็นดินร่วน อันนี้ผมผสมพวก ขี้วัวไว้แล้วนะครับ แต่ว่าแกลบมันหมดละ ใส่ตามนี้ อันนี้คือที่ขุดมาเมื่อกี้ ใส่ไปเลยให้ระดับความสูงเขาอยู่ที่ประมาณ ต้นเดิมนะครับ คือคอเดิม อย่าให้มันท่วม เพราะไม่งั้นเดี๋ยว มันอาจจะตาย ประมาณนี้ก็พอแล้ว นี่ ได้ห้าต้นละ เนี่ยเล็กๆเอง <laughs> เหมือนแบบแปะหน้าดินอะ แล้วก็เสริมดินเข้าไป ข้างๆแล้วเราค่อยกดลงนิดนึงนะ ไม่ต้องกดลงแรงเพราะเดี๋ยวเขาดินเขาจะแน่นเกิน ประมาณนี้นะครับ ก็เดี๋ยวเราลดน้ำไปอีกทีหนึ่งมันก็จะ ก็จะยุบก็จะแน่น ดูอันนี้ อันไหนถ้ามันใหญ่เกินกระถางเราก็ เอาออก แล้วก็เน้นเอาที่มันเป็นรากๆไว้ นะครับ blackberry เขาไม่ค่อยไม่ค่อยตายหรอกไม่ค่อยมีปัญหา แต่ถ้าลาดปลูกแบบนี้ไม่ค่อยรอด ปลูก hardcore ราก อันนี้รากแบบนี้ก็ปลูกได้นะครับเอาไปชำ ชำลงไปในดินในขุยมะพร้าวเนี่ย เขาก็งอกเป็นต้นใหม่มา ปลูกแล้วก็ ช่วงที่เขากำลังตั้งตัวเราก็เอาไว้ในร่ม ประมาณ หนึ่งถึงสอง สัปดาห์ก็ <coughs> ลงปลูกได้ อันนี้ที่เห็นอยู่ทั้งหมดเป็นพันธุ์แบล็คเจมนะครับ ปลูกมือเดียวนะว่ามือหนึ่งถือกล้องไม่ได้เอาขาตั้งกล้องมา อาจจะดูแบบ ประมาณนี้ กี่ต้นแล้วเนี่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แปดต้นแล้วแบบเดียวนี่นะครับ ก็ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด ร้านนี้คือจะเป็นกระถางที่ผมชำรากนะครับ สิบเอ็ด กระถางก็รวมประมาณ สิบสอง กระถางนะครับ ประมาณนี้ นี่ผมย้ายเข้ามาในโรงเรือนแล้วนะครับ มารดน้ำ รดให้ชุ่มเลยนะครับ ในโรงเรียนเขาก็จะพรางแสงอยู่ที่ประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ โอเค ตามนี้เลยนะครับ